เดินหมากรุกยังต้องคิด เดินหมากชีวิตจะไม่คิดได้อย่างไร สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับครูออส นะครับ วันนี้ครับจะมาสอนในหัวข้อของบทนำในวิชาฟิสิกส์นะครับ วันนี้ครับสอนง่ายๆครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนหน่วย การเปลี่ยนหน่วยนะครับมีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกก็คือการเปลี่ยนหน่วยโดยการใช้ เทียบประหยัดยางนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือการเปลี่ยนหน่วยโดยการใช้ตัวพหุคูณนั่นเอง เดี๋ยวมาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มเลย การเป็นหน่วยครับ แบบแรกก็คือการเป็นหน่วยโดยการใช้เทียบบัญญัติยางนะครับ หลักการง่ายๆของการเทียบบัญญัติยางก็คือ หนึ่ง เราจะต้องรู้หน่วยในการเปรียบเทียบ เช่น หนึ่งร้อย เซนคือ หนึ่ง เมตร หนึ่งพัน เมตรคือ หนึ่ง กิโลเมตร อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือ หนึ่ง ลิตรก็คือ หนึ่งพัน มิลลิลิตร อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนหน่วย จะเป็นอย่างไร มาดูตัวอย่างครับ ต่อย่อตัวอย่างนะครับ เช่นเขาบอกว่าอยากได้อยากรู้แล้วกัน อยากรู้ว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรเนี่ยจะเป็นกี่เมตร อ่ะครูว่าเทียบนี้ครับ อยากรู้ว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรจะเป็นกี่เมตร ง่ายๆเลยคือ หนึ่ง ครับ เราต้องรู้ว่า อ้าวแล้ว กี่เซนติเมตรล่ะคือ หนึ่ง เมตร เอาใส่ครับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร เห็นไหมครับว่าทำไมครูต้องเขียนแบบนี้นะครับ ซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายนั่นคือนะครับ หน่วยเซนติเมตรอยู่หน่วยเซนติเมตร ฝั่งขวาก็คือหน่วยเมตรก็คือหน่วยเมตรด้วยกัน จะพบว่ามันมีเครื่องหมายเท่ากับ สอง ตัว ถ้าเมื่อใดเป็นแบบนี้ปุ๊บครูใช้หลักการง่ายๆ คือเท่ากับบนเท่ากับล่างรวมกันซะกลายเป็นเท่ากับอะไรครับ เท่ากับใหญ่ๆครับ ปื๊บแล้วก็ขีดปืดปืดนะครับ เอาเท่ากับ อันนี้ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรมันคือกี่เมตรกันแน่นะครับ โดยการใช้เอา หนึ่ง ย้ายขึ้นไปคูณนะครับ หลักการง่ายๆคือ หนึ่ง คูณอะไรก็ได้ตัวนั้น เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบ x เมตรจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย หรือพูดง่ายๆคือถ้าส่วนร้อยเราขานง่ายๆก็คือเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ สอง ตำแหน่งนะครับ ก็จะกลายเป็น เจ็ดจุดเก้าห้า เมตร เห็นไหมนี่คือการเทียบโดยใช้บัญญัติยางนะครับ โดยการเปลี่ยนหน่วยเนาะ อ่ะ มาดูอีกแบบหนึ่งครับ ตัวนี้จะเน้นย้ำสำคัญหน่อยก็คือการเปลี่ยนหน่วยโดยใช้ค่าอุปสรรคนะครับ หรือ จะเปลี่ยนมาเป็นตัวพหุคูณแบบนี้นะครับ เป็นแบบไหน เริ่มแรกครับ คุณครูทำไมมันมีเยอะจังเลยแล้วหนูจะจำอย่างไรนะครับ ง่ายๆสั้นๆครับ โค้ดแบ่งทีละครึ่งนะครับ ขออนุญาตขยายใหญ่ปุ๊บ แบ่งทีละครึ่งนะ ครึ่งไหนบ้างครับ นี่ครึ่งแบบนี้ครับ วัดครึ่งหนึ่ง กรรมการครึ่งหนึ่งครับ แป๊บ แบบนี้เนาะพอจะไล่ <laughs> พอจะไล่อ่านตัวบนก่อนนะครับจะเป็นแบบไหนครับดูครับกิโลเมกะจิกะเทระเพตะเอ็กซะสังเกตไหมครับว่าเอ้าถ้าเป็นกิโลเกิดอะไรขึ้นครับนี่เราใช้ตัว K เล็กเห็นไหม ก็คือสิบกำลังสามโอเคไหมครับเมกะล่ะใช้ตัวอะไรครับนี่เราใช้ M ใหญ่เห็นไหมจิกะเราใช้ตัว G เทระใช้ตัว T เพตะใช้ตัว P และ เอ็กซ์ เราใช้ตัว E เราจะพบว่าอ่าค่าพหุคูณด้านเนี้ยจะพบว่ามีเลขอะไรสิบกำลังสาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปดอ้าวมันขึ้นทีละสามทีละสามเห็นไหมหลักการจำก็ไม่ยากเนาะ อันนี้คือตัวใหญ่นะครับต่อมาครับแบ่งครึ่งตัวล่างบ้างอ่าแบ่งครึ่งตัวล่างมีอะไรบ้างครับมีครับมิลลิ มิลลิไมโครนาโนพิโคเฟมโตอัตโตเห็นไหมเวลาจำคืออะไรมิลลิเอาใช้ตัว M นี่เราใช้ M เล็กสังเกตนะครับอันนี้คือ M เล็กมิลลิแต่ถ้าเป็น M ใหญ่ก็เป็นเมกะเห็นไหมครับ เราอย่าจำสับสนนะครับ ต่อมาครับไมโครนี่แปลกๆหน่อยนั่นคือตัวคล้ายๆตัว U ลากหางนะครับต่อมาครับนาโนเราใช้ตัว N พิโคใช้ตัว P เล็กนะครับ A เฟมโตใช้ตัว F แล้วก็อัตโตใช้ตัว A เราก็จะพบว่าเฮ้าตัวพหุคูณก็จะกลายเป็นสิบกำลังลบสามลบหกลบเก้าลบสิบสองลบสิบห้าลบสิบแปดเห็นไหมครับหลักการจำคือแบ่งครึ่งตรงกลางไว้นะครับข้างบนก็ข้างบนข้างล่างก็ข้างล่างและ และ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 พบว่าอะไรครับเฮ้ยครูหนูสังเกตเห็นอีกนิดนึงอ่ะคือตรงไหนนี่ไง ปึ๊บลงมาเห็นไหมครับถ้าหน่วยใหญ่ๆเกิดอะไรขึ้นครับเขาจะใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ เห็นไหมถ้าหน่วยเล็กๆก็จะใช้ตัวพิมพ์ เล็กนะครับยกเว้นกิโลครับเพราะใช้บ่อยเนาะก็เลยต้องกลายเป็น K ตัวเล็กนั่นเองโอเคไหมครับคุณครูและไอ้ที่ขีดตรงกลางอ่ะมันมีความหมายอย่างไรมีไม่มีมีไม่มีมีสิครับไม่มีจะขีดทำไมครับ ความหมายยังไงอ่ะก็นี่ไง นักเรียนพบว่าอะไรครับสิบกำลังสามกับสิบกำลังลบสามอ้าวตรงกลางคือสิบกำลังอะไรนะครับสิบกำลังอะไรครับสิบกำลัง ศูนย์นั่นเองก็คือแบ่งครึ่งแบ่งบนแบ่งล่างอ้าวแล้วสิบกำลังศูนย์มีค่าเท่าไหร่ครับ สิบกำลังศูนย์ก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง ครู แล้วถ้ามันไม่ใช่สิบกำลังสามล่ะไม่ใช่สิบกำลังลบสามล่ะ ไม่ใช่สิบกำลังที่หารสามลงตัวล่ะจะต้องทำยังไงอ่าหลักการง่ายๆครับคอร์สเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของสิบกำลังสามกับสิบกำลังลบสามอยู่ระหว่างค่าตรงเนี้ยมันก็จะมีค่าที่เราใช้ค่อนข้างบ่อยด้วยเหมือนกันนะครับก็จะมีคำอะไรบ้างเช่น สิบกำลังสอง เราเรียกว่าเฮกโตนะครับสิบกำลังหนึ่งเราเรียกว่าเดคานะครับสิบกำลังลบหนึ่งเราเรียกว่าเดซินะครับสิบกำลังลบสองเราเรียกว่าอะไรครับ เซนติเอออันนี้เราใช้บ่อยดอกจันไปแปดล้านดอกโอเคไหมครับ เอออ่ะเห็นแค่นี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ้าวครูออสจำตรงนี้ได้แล้วเราไปทำโจทย์ได้อย่างไรมันมาเริ่มดูโจทย์กันเลยดีกว่านะครับในส่วนของโจทย์นะครับแฟบมานี่เลย โจทย์ที่หนึ่งครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเปลี่ยนเก้าร้อยเจ็ดสิบ ไมโครกรัมเป็นหน่วยกรัมเอาครูออสไมโครกรัมเป็นหน่วยกรัมก็ง่ายๆนี่เราเปลี่ยนยังไงครับขออนุญาตขยายใหญ่นะให้เห็นชัดๆชะแวบนี่เห็นไหมไมโครกรัม ใช้สีแดงดีกว่านี่ ไมโครกรัม เป็นหน่วยอะไรนะ เป็นหน่วยกรัม สังเกตไหมอ้าวครูออสนี่ก็กรัมนี่ก็กรัมเรียบร้อยแล้วนี่แสดงว่าเราก็แค่เปลี่ยนคำว่าอะไรครับไมโครตัวนี้ไปเป็นตัวพหุคูณหรือเป็นตัวเลขซะก็จบแล้ว ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ต้องรู้ต่อมาคือเอาแล้วไมโครคือสิบกำลังอะไรนะครับเมื่อกี้เราท่องแล้วมิลลิไมโครนาโนพิโคเฟมโตอะโตมิลลิไมโครเอาไมโครเราเริ่มมิลลิสิบกำลังลบสามไมโครก็ต้องเป็นสิบกำลังลบหกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูก็จะเปลี่ยนตัวนี้ครับกลายเป็นตัวเลขเลยกลายเป็นสิบกำลังลบ หกเพราะนั้นจะกลายเป็นเก้าร้อยเจ็ดสิบ เห็นไหมไมโครอะไรครับ ไมโครกรัมแบบนี้เฮ้ยเรียบร้อยแล้วยากไหมไม่ยากเลยนะครับแต่ขณะเดียวกันครับเวลาเราตอบถ้าตอบแบบเนี้ยถ้าคำตอบมี choice ก็จะไม่เจอ choice แบบนี้แน่นอนด้วยเหตุผลที่ว่า choice ส่วนใหญ่เราจะเขียนในลักษณะที่เรียกว่าเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วสัญญากรวิทยาศาสตร์เป็นยังไงนะครับเอามาดูเล็กๆน้อยๆเบื้องต้นนะครับ สำหรับสัญญากรวิทยาศาสตร์ตรงนี้เราได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วแต่คำตอบนี้ยังไม่เป็นคำตอบที่สิ้นสุดนะครับ เราจะทำการ รู้กฎเกณฑ์กันว่าอ้าวสัญญากรนี่ครับสัญญากรวิทยาศาสตร์ละกันปึ๊บปึ๊บ สัญญากรวิทยาศาสตร์ก็คืออะไรหลักการง่ายๆก็คือให้เป็นลักษณะคือตัวเลข a ครับ a คูณสิบกำลัง n โดยที่ a นั้นมีค่ามากกว่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง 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 นะแต่น้อยกว่าสิบแต่ตอนเนี้ยนี่ไงสิบกำลัง n เรียบร้อยแล้วนี่ n คือลบหกแต่ a อ่ะมีค่ามากกว่าเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบ ตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับเพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนเก้าร้อยเจ็ดสิบไปให้เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ครับที่น้อยกว่าสิบแต่มีค่ามากกว่าเท่ากับหนึ่งเพราะนั้นหลักการง่ายๆก็ครูก็นี่ไงเปลี่ยนเลยเก้าร้อยเจ็ดสิบหรออยากให้เป็นอะไรครับ ไม่ถึงสิบก็จะกลายเป็นอะไรครับเอาหนึ่งร้อยไปหารนะครับหนึ่งร้อยไปหารปุ๊บ ถ้าครูเอาหนึ่งร้อยไปหารครูต้องเอาอะไรไปคูณด้วยครับ แน่นอนครับเอาหนึ่งร้อยไปคูณเช่นกันคูณเข้าหารออกแล้วเป็นไงครับตัดตัดอ้าวค่าเหมือนเดิมไม่ใช่นะครับคูณเข้าก็เก็บไว้ครับเก็บไว้เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะปรับตัวเก้าร้อยเจ็ดสิบไปตรงตามหลักเกณฑ์ของสัญญากรวิทยาศาสตร์โอเคไหมครับเพราะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ นี่ครับ เก้าจุดเจ็ด นะครับควอตหนูได้ เก้าจุดเจ็ด เรียบร้อยแล้วตรงเป๊ะเลยตรงเป๊ะเลยแต่สิบกำลังเนี่ยหนูทำไงดีครับหนึ่งร้อยคือสิบกำลังสองเพราะนั้นเดี๋ยวเรารวมเนาะจะกลายเป็นอะไรครับ สิบกำลังลบหกคูณกับสิบกำลังสองยังรวมไม่ได้หูนี่สอนพื้นฐานมากเลยเนี่ยทำไงดีครับฐานเหมือนกันข้างบนจับมารวมกันจะกลายเป็นลบหกบวกสองกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ลบสี่นี่คือคำตอบตอบเห็นไหมว่านี่คือลักษณะของการทำโจทย์เนาะเดี๋ยวมาดูโจทย์ข้อที่สองกันต่อเลยนะครับได้เนาะไม่ยากไม่ยากนะครับสู้ๆโจทย์ข้อที่สองครับนี่ ลองเปลี่ยนโจทย์ดูเขาบอกว่าความยาว ห้าจุดเก้า นาโนเมตรครับจะมีค่าเป็นหน่วยใดในหน่วยกิโลกรัมนะครับอ้าวทำไงดีครับ โค้ชแอบให้โน้ตก่อนครับหนึ่งตัวครับนี่แอบโน้ตเลยคือหลักการง่ายๆครับ มาจากหน่วย ไหน เอา ไป คูณ จะจะไปเขียนดีๆครับจะไปหน่วย ไหน เอาไป หารนะครับโอ้ อันนี้ใช้ได้ดีเลยสำหรับในการเปลี่ยนหน่วยนะครับดอกจันไปแปดล้านดอกเลยนะครับในส่วนของตรงนี้ครับควอตแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่ามาจากหน่วยไหนจะเอาไปคูณจะไปหน่วยไหนจะเอาไปหารหลักการง่ายๆครับนักเรียนก็แค่อ่านโจทย์ครับอ่านโจทย์ให้เป็นก็รู้เรื่องแล้วอ่ะและทีนี้อ่านโจทย์ว่าอะไร ความยาวจาก ห้าจุดเก้า นาโนเมตรจะไปหน่วยไหนครับมีค่าเท่าไหร่ในหน่วยกิโลเมตรโอ้ แค่นี้เองจิ๊บจิ๊บนะครับ ห้าจุดเก้า นาโนเมตรนี่คือมาจากหน่วยนาโนเมตรจะไปหน่วยไหนครับจะไปหน่วยกิโลเมตรแสดงว่าหน่วยกิโลเมตรต้องเอาไป หารโอเคไหมครับเพราะนั้นนาโนคูณสิบกำลังอะไรอ่ะมิลลิไมโครนาโนอ๋อสิบกำลังลบเก้าเห็นไหมตารางเมื่อกี้เนี่ยต้องฝึกท่องแล้วแหละโอเคไหมครับ อ่ะทำครับ ห้าจุดเก้า นาโนเมตรนาโนเมตรคือสิบกำลังลบเก้าเอาไปคูณครับมาจากหน่วยนาโนเมตรจะไปหน่วยไหนจะไปหน่วยกิโลเมตรนะครับให้เอาไป หารครับคุณครูแล้วกิโลเมตรเท่าไหร่ล่ะสิบกำลังสามโอเคไหมครับ เอาสิบกำลังสามไปหารเพราะนั้นคำตอบที่ได้กลายเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าจุดเก้า คูณสิบกำลังลบเก้าข้างล่างครับสิบกำลังสามย้ายยกขึ้นไปข้างบนจะกลายเป็น สิบกำลังลบสามเพราะนั้นคำตอบที่ได้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าจุดเก้า คูณสิบกำลังลบสิบสองเห็นไหม ฐานเหมือนกัน ข้างบนนำมารวมกันโอเคไหมครับตอบข้อที่ สามได้เนาะต่อมาครับ โจทย์ข้อที่สามบ้าง สังเกตนะมาจากหน่วยไหนเอาไปคูณจะไปหน่วยไหนให้เอาไป หารนะครับ โจทย์ข้อที่สามครับนี่มาแล้ว มวลหนึ่งร้อยเมกะกรัมมีค่าเป็นกี่ไมโครกรัมมาจากหน่วยไหนครับมาจากหน่วยเมกะจะไปหน่วยไหนไปหน่วยไมโครมาจากหน่วยไหนให้เอาไปคูณจะไปหน่วยไหนให้เอาไปหารนะครับเมกะก็คือสิบกำลังหกนะครับไมโครคือสิบกำลังลบหกเพราะฉะนั้นนักเรียนจำได้ปุ๊บทีเนี้ยนักเรียนลองใส่ดูได้เลยนะครับ หนึ่งร้อย คูณสิบกำลังหกเพราะว่ามาจากหน่วยเมกะจะไปหารจะไปหน่วยจะไปหน่วยไมโครคือเอาไปหารครับสิบกำลังลบหกเพราะหนูได้เรียบร้อยแล้ว สิบกำลังลบหกย้ายขึ้นไปก็กลายเป็นสิบกำลังหกโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นจะกลายเป็น หนึ่งร้อย คูณกับสิบกำลังหกคูณกับสิบกำลังหก โอเคไหมครับได้เท่าไหร่เอ่ยได้คำตอบยัง คุณครูหนูได้เท่าไหร่ครับเหมือนเดิมเลยหนึ่งร้อยคูณสิบกำลังสิบสองถูกไหมครับไม่มี choice เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าใน choice จะต้องเป็นในส่วนของสัญกรณ์แน่นอนเพราะนั้นหนึ่งร้อยอ่ะมันคือ a คูณสิบกำลัง n มันเกินแน่นอนครับทำไงให้หนึ่งร้อยเป็นเลขมากกว่าหนึ่งหรือเท่ากับหนึ่ง แต่น้อยกว่าสิบแต่แบบนี้ก็คืออะไรครับหนึ่งร้อยง่ายๆเลยก็คือสิบกำลังสองโอเคไหมครับเพราะนั้นแอบเขียนใหม่กลายเป็นสิบกำลังสองคูณกับสิบกำลังสิบสองได้เป็นสิบกำลังสิบสี่เพราะนั้นตอบข้อที่ สี่โอเคไหมครับได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้สิได้สินะครับต่อมาครับโจทย์ข้อที่สี่นะครับนี่มาดูอาควอตมาแล้ว เขาบอกว่าพื้นที่สี่ร้อยตารางมิลลิเมตร คิดเป็นเท่าไหร่ครับในหน่วยของตารางเมตรอ้าว ถ้าในส่วนของหน่วยพื้นที่พื้นที่เกิดจากด้านคูณด้านหรือว่ากว้างคูณยาวนั่นเองเพราะนั้นแล้วถ้าครูจำลองครับพื้นที่เป็นแบบนี้ครับปึ๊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 บ อันนี้เป็นสี่ร้อยมิลลิเมตร อันนี้เป็น หนึ่งเมตรเอ่อหนึ่งมิลลิเมตรเพราะนั้นเขาบอกว่ากว้างคูณกับยาวจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับจะกลายเป็นหน่วยของพื้นที่หน่วยของพื้นที่ก็คือตารางนะครับแต่ถ้ากว้างคูณยาวคูณสูงอันนั้นก็คือหน่วยของปริมาตรจะเริ่มต้นคำว่าลูกบาศก์โอเคไหมครับในส่วนของตรงนี้ก็คือกว้างคูณยาวเป็นอะไรครับมิลลิเมตรมิลลิเมตรก็กลายเป็นหนึ่งคูณสี่ร้อยกลายเป็นสี่ร้อยตารางมิลลิเมตรแต่ถ้าตรงนี้เป็นนิ้วตรงนี้เป็นนิ้วก็จะกลายเป็นสี่ร้อยตารางนิ้วโอเคไหมครับได้ไหมแต่ถ้าตรงนี้เป็นฟุตเป็นฟุตก็คือสี่ร้อยตารางฟุตโอเคได้เนาะอันนี้เป็นแบบนี้ละแต่โจทย์วอนอะไรครับ ครูคิดเป็นเท่าไหร่ในหน่วยของตารางเมตรอ้าวตารางเมตรคืออะไรตารางเมตรก็คือเมตรคูณเมตรถูกต้องไหมครับอ่าพอขยายครับควอตเมตรคูณเมตรหนูก็เปลี่ยนตัวนี้ไงควอตนี่ไงเมตรคูณกับเมตร เพราะเลยเปลี่ยนตัวอะไรครับมิลลิให้มันเป็นตัวเลขซะง่ายๆเนาะมิลลิคืออะไรครับสิบกำลังลบสามเพราะนั้นควอตเขียนใหม่นะครับกลายเป็น สิบกำลังลบสามก็คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบสามเมตร ข้างบนล่ะครับสี่ร้อยแอบเขียนเป็นอะไรครับสี่คูณสิบกำลังสองก่อนเนาะแล้วก็มิลลิมิลลิคือตัวนี้คืออะไรครับ สิบกำลังลบสามหน่วยเมตรโอเคละสีแดงตัวบนกับสีแดงตัวล่างก็คือค่าเท่ากับสี่ร้อยตารางมิลลิเมตรเห็นไหมครับเพราะนั้นคำตอบที่ได้กลายเป็นเท่าไหร่ครับเอาตัวล่างตัวบนมารวมกันเลยคูณกันเลย สิบกำลังลบสาม คูณกับอะไรครับสี่คูณสิบกำลังสองคูณกับสิบกำลังลบสามเพราะฉะนั้นกลายเป็นสี่คูณกับสิบกำลังเท่าไหร่เอ่ยเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มารวมกันครับ กลายเป็นสิบกำลังลบสี่เพราะนั้นตอบข้อที่ สี่เรียบร้อยแล้วควอตหนูทำอีกแบบหนึ่งได้ไหมอ่ะได้ครับตำรวจไม่จับทำยังไงอ่ะก็นี่ไง ง่ายๆเลยนะครับสี่ร้อย ขอแอบเขียนเลยนะสี่ร้อย ตารางมิลลิเมตรตารางมิลลิเมตรก็คือแสดงว่ามันมีมิลลิเมตรคูณกันกี่ตัว สองตัวคือมิลลิเมตรมิลลิเมตรกลายเป็นตารางมิลลิเมตรโอเคไหมครับเพราะนั้นคอร์สขออนุญาตเปลี่ยนตัวนี้ไง เปลี่ยน m ตัวนี้หนึ่งตัวกลายเป็นสิบกำลังลบสาม m ตัวนี้หนึ่งตัวกลายเป็นสิบกำลังลบสามได้ไหม ได้และ m นี้กับ m นี้เมตรคูณเมตรกลายเป็นตารางเมตรก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะกลายเป็นตารางเมตร นี่คือสี่ร้อย สี่ร้อยก็เปลี่ยนเป็นสี่คูณสิบกำลังสองคำตอบก็จะกลายเป็นตัวเดียวกันเช่นกันเนาะไม่ยากไม่ยากต่อมาครับสู้ๆนะข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าอยู่ไหนเอ่ยอีกหน้าหนึ่งนี่ ข้อที่ห้าครับจงเปลี่ยนเจ็ดคูณสิบกำลังลบเก้าลูกบาศก์เมตรไปเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรอ้าวควอตลูกบาศก์เมตรความหมายก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงต้องเป็นหน่วยเมตรคูณเมตรคูณเมตรแต่ขณะเดียวกันครับถ้ามันเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรแสดงว่าอะไรครับ ด้านกว้างยาวสูงจะกลายเป็นหน่วยของเซนติเซนติเซนติถูกไหมครับมันมีกี่เซนติมีสามเซนติหนึ่งเซนติคือเท่าไหร่ครับเซนติก็คือสิบกำลังลบสองเพราะนั้นแล้วมีถึงสามเซนติ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับสิบกำลังลบหกเห็นไหมไม่ยากไม่ยากลองดูลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะคิดยังไงครับเราบอกว่ามาจากหน่วยไหนนะมาจากหน่วยลูกบาศก์เมตรให้เอาไปคูณได้จะไปหน่วยไหนจะไปหน่วยของลูกบาศก์เซนติเมตรลูกบาศก์เซนติเมตรให้เอาไปหารแต่เซนติอ่ะมันคือสิบกำลังลบสองและมีอยู่สามตัวเพราะนั้นแอบเขียนครับเจ็ดคูณสิบกำลังลบเก้ามาจากหน่วยไหนไปคูณคูณเรียบร้อยแล้วลูกบาศก์เมตรก็คือหน่วยกลางอยู่แล้วเอาอะไรไปหารครับจะไปหน่วยไหนจะไปหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรเซนติก็คือ สิบกำลังลบสองแต่มันมีสามตัวนะครับ เพราะนั้นคำตอบก็จะกลายเป็นเจ็ด คูณสิบกำลังลบเก้าข้างล่างครับสิบกำลังลบสองลบสองลบสองกลายเป็นลบหกย้ายขึ้นข้างบนกลายเป็นสิบกำลัง หกเพราะนั้นคำตอบที่แท้ทรูกลายเป็นเจ็ดคูณสิบกำลังลบ สามคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ หนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะ ข้อที่หกครับมาแล้วมาแล้วข้อที่หกเขาบอกว่าจงเปลี่ยนโหจงเปลี่ยนใช้คำแรงมากให้นักเรียนเปลี่ยนครับสามคูณสิบกำลังสิบเอ็ดไมโครเมตรต่อมิลลิวินาทีไปเป็นหน่วยเมตรต่อวิ ง่ายๆเลยครับควอดแอบเขียนก่อนสามคูณสิบกำลังสิบเอ็ด ไมโครเมตรนะครับต่อด้วยอะไรนะ มิลลิ วินาทีแล้วควอดวอนตัวไหนครับนี่ไงวอนหน่วยเมตรก็ต่อหน่วยวิเห็นไหมวอนหน่วยเมตรนี่ไงหน่วยเมตรเรียบร้อยแล้ว นี่ไงหน่วยวิ เพราะฉะนั้นแล้วเมตรต่อวิเรียบร้อยแล้วที่เหลือคืออะไรครับเอาไมโครเปลี่ยนเป็นตัวเลขสิครับรออะไรนะครับมิลลิก็เปลี่ยนเป็นตัวเลข แอบเขียนครับกลายเป็นสามคูณสิบกำลังสิบเอ็ดไมโครคือสิบกำลังลบหก หน่วยเมตรโอเคแล้ว ส่วนด้วยอะไรครับมิลลิคือสิบกำลังลบ สามเห็นไหมเรียบร้อยหลังจากนั้นย้ายสิบกำลังลบสามขึ้นไป ข้างบนก็จะกลายเป็นสิบกำลังบวกสามนะครับ สุดท้ายได้เท่าไหร่ครับนี่มาแล้วกลายเป็นสามคูณสิบกำลังสิบเอ็ดคูณสิบกำลังลบหกคูณสิบกำลังสามเพราะนั้นคำตอบจะกลายเป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บสิบเอ็ดลบหกกับสามนะครับได้เท่าไหร่ครับ ได้เป็นสามคูณสิบกำลังเท่าไหร่ครับ แปดเนาะเรียบร้อยละ ตอบข้อที่สามนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ ต่อมาครับ ดูข้อที่เจ็ดครับนี่ โจทย์ข้อที่เจ็ดก็บอกว่ารถเก๋งคันหนึ่งวิ่งด้วยความเร็วสามสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอยากทราบว่าจะวิ่งด้วยความเร็วในหน่วยของเมตรต่อวินาทีได้อย่างไรนะครับ เริ่มเลย สามสิบหกครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โหวอนนะครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับหน่วยเมตรต่ออะไรครับเมตรต่อวินาทีโหหลักการง่ายๆเลยคุณครูหน่วยเมตรเหรอนี่กิโลเมตรอันนี้หน่วยเมตรใช่ไหม กิโลคือสิบกำลังสามโอเคไหมครับพอเปลี่ยนเลยนะ สิบกำลังสามเปลี่ยนง่ายๆก็กลายเป็นสามสิบหกคูณสิบกำลังสามเพราะว่าสิบกำลังสามก็คือตัว k เรียบร้อยแล้วเอามาแล้ว สำหรับในหน่วยของชั่วโมงครูตอนหนึ่งชั่วโมงแต่หนูต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยวิทำยังไงดี หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีหกสิบนาทีนะครับแต่หนึ่งนาทีคือหกสิบวิเพราะฉะนั้นแล้วหกสิบคูณหกสิบก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ นี่ครับสามร้อยหกพันวินาที สามพันหกร้อย วินาทีนะครับเท่ากับหนึ่งชั่วโมงโอเคไหม ได้นะเพราะนั้นเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วอ๋อหลังจากนั้นไงต่อครับคูณสิบกำลังสามขออนุญาตเขียนเป็น หนึ่งพัน นะครับ หลังจากนั้นครับ การคูณการหารเศษส่วนเนาะตัดได้ตัดนะครับที่เหลือคูณแรงนะครับเริ่มครับ ศูนย์บนศูนย์ล่างศูนย์บนศูนย์ล่างทำตัวหลังก่อนเนาะทำตัวหลังก่อนเพราะฉะนั้นกลายเป็นเท่าไหร่ครับสิบกับสามสิบหกใช้แม่อะไรตัดได้ครับแม่สองครับนี่ได้เลขห้านี่ได้เลขอะไรครับสิบแปดเอ๊ะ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 อะไรครับนี่ไง ห้าส่วนสิบแปดคุ้นๆไหมครับ สิ่งที่เราเคยท่องจำกันมาก็คืออะไรครับถ้าหน่วยใหญ่ไปหาหน่วยเล็กเราจะคูณห้าส่วนด้วยสิบแปด นี่ไงคือที่มาว่าเราจะเปลี่ยนจากหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงกลายเป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีเราก็ใช้โดยการคูณห้าส่วนด้วยสิบแปดนี่คือที่มาก็คือพันหารกับ สามพันหกร้อย นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้คำตอบเท่าไหร่ครับ สิบแปดตัดสามสิบหกได้เลขสอง สองคูณห้าตอบ สิบเมตรต่อวินาที เห็นไหม ไม่ยากไม่ยาก อ้าวควอดนิดนึงสิ ถ้าเป็นอย่างนี้หนูจะจำยังไงดีอะ เออเราไม่ต้องเขียนละเอียดถึงขนาดนี้ก็ได้เราจำที่มาเลยก็ได้แต่ให้รู้ว่าที่มามันคืออะไรก่อนนะเราจำแบบหลักเกณฑ์เอ่อเราจำบทสำเร็จรูปไปเลยนะครับเพราะนั้นแล้วควอดขออนุญาตเขียนสูตรให้นิดนึงครับเขาบอกว่าหน่วยใหญ่นี่ หน่วยใหญ่ จะไปหา หน่วยเล็ก นี่คือคูณด้วย ห้าส่วนด้วยสิบแปด แต่ขณะเดียวกันถ้าหน่วยเล็กย้อนไปหาหน่วยใหญ่ก็คูณด้วยสิบแปดส่วนด้วยห้าแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายนะครับและท้ายสุดนะครับตัวนี้ครับข้อที่แปด เห็นไหมเขาบอกว่าอะไร ขนาดความเร็วยี่สิบเมตรต่อวินาทีเป็นหน่วยเท่าใดครับของกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่าเห็นไหมหน่วยเล็กไปหาหน่วยใหญ่หน่วยเล็กไปหาหน่วยใหญ่ก็คือสีน้ำเงินเลยหน่วยเล็กไปหาหน่วยใหญ่เพราะนั้นยี่สิบคูณด้วยอะไรครับ สิบแปด ส่วนด้วยห้านักเรียนทำการตัดอะไร ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ สี่คูณสิบแปด ได้เท่ากับเจ็ดสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นไหมว่า เรียบร้อยแล้วการเปลี่ยนหน่วยสรุปท้ายหมดเลยนะครับก็คือหนึ่งการเปลี่ยนหน่วยเรามีสองแบบก็คือแบบแรกเขาเรียกว่าการเปลี่ยนหน่วยแบบเทียบบัญญัติยางนะครับแบบที่สองก็คือการเปลี่ยนหน่วยในลักษณะที่ใช้ตัวเอาคำอุปสรรคเข้ามาช่วยหรือว่าเอาตัวพหุคูณเข้ามาช่วยให้การเปลี่ยนหน่วยนั้นมันง่ายยิ่งขึ้นหลักเกณฑ์ง่ายๆสำหรับการใช้แบบที่สองก็คือมาจากหน่วยไหน ให้เอาไปคูณจะไปหน่วยไหนให้เอาไปหารสำหรับวันนี้ จบแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ